เพราะว่าในยุคต้นเนี่ยแน่นอนว่าลักษณะเนื้อของพระเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตาม ธรรมชาติล้วนได้ชัดแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูนะเนี่ยคราบลักษณ์ก็คือนะฮะ เห็นแล้วว่านะฮะเนื้อนี่จะเป็นซิลิคอนในจำนวนมากเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหนึกเป็นก้อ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 นทั่วในบริเวณใบหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลิน Play&learn Play คือความบันเทิง learn คือสาระนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะพระสมเด็จพิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะฮะ ตามตำราของท่านอาจารย์เตรียมบวายนะครับที่ได้ศึกษามานะครับ ท่านผู้ชมครับในหนังสือปริอรรถาธิบายแห่งพระเครื่อง พระสมเด็จของอาจารย์เตรียมประวายเนี่ยได้เขียนเอาไว้ถึง สัญลักษณ์นะครับ ทางพิมพ์ทรงอกครุฑเศียรบาทได้ว่าเป็นพุทธลักษณะถ่ายทอดลักษณะถ่ายทอดจากพุทธศิลปะโบราณพื้นเมืองแบบอยุธยานะครับซึ่งเป็นลักษณะของพระพุทธปฏิมากรรมฝีมือพื้นบ้านนะไม่ได้เข้ากับช่างสกุลใดๆ เพราะว่าไม่ได้พัฒนาถึงขั้นสูงสุดนะฮะและเป็นลักษณะศิลปะโบราณ ได้แรงบันดาลใจจากพุทธาคมนะทำให้เคร่งขลังยิ่งกว่าพิมพ์ทรงอื่นๆนะครับท่านผู้ชม แล้วพุทธศิลป์นี้เนี่ยนะฮะก็จะคล้ายๆกับนะ พระตะไกรหน้าครุฑวัดตะไกรอำเภอคลองสระบัวอยุธยานะซึ่งเป็นพุทธศิลป์โบราณนะ จะเป็นอย่างไรรายละเอียดอย่างไรนะเราไปชมกันครับ เราลองมาพิจารณาดูรายละเอียดนะขององค์พระนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่างที่ได้เรียนแล้วว่าลักษณะพิมพ์พระนะครับถ่ายทอดมาจากศิลปะโบราณของอยุธยานะครับท่านผู้ชมเพราะนั้นก็คืออย่างที่บอกเป็นช่างพื้นบ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมลองมาดูนะครับอันดับแรกเลยนะเราจะพิจารณาสังเกตเห็นนะครับว่า ลักษณะเหมือนกับรูปทรงเนี่ยก็จะดูแล้วไม่ได้สัดส่วนนะงดงามเหมือนพระ พุทธศิลป์พิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยอู่ทองนะหรือว่ากำแพงเพชรใดๆต่างๆนะดูนะท่านผู้ชมลักษณะ เศียรพระเนี่ยที่เรียกว่าเป็น เศียรบาทเนี่ยก็คือลักษณะเศียรเนี่ยจะโตแล้วก็อกเนี่ยนะอกเนี่ยจะเป็นสันนูนขึ้นมาเรียกว่าเหมือนอกครุฑนะฮะที่ ได้บอกตั้งแต่ต้นไปแล้วนะครับ ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยดูแล้วนะจะลักษณะเคร่งขลังเรามาพิจารณาดูนะครับลักษณะพระพักเนี่ยจะกลมโตไหมเหมือนกับบาทนะครับแล้วหูเนี่ยจะเกิดกึ่งๆคล้ายๆพญาครุฑก็จะรองรับกับบริเวณอกเนี่ยที่เป็น นูนขึ้นมานะแล้วก็แหลมลงไปนะเป็นตัววีแหลมลงไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สังเกตดูนะครับว่าแขนทั้งสองข้างเนี่ยท่านผู้ชมครับก็จะลักษณะนะครับข้างนี้ที่เอียงมาแล้วองศาก็จะ ไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ลักษณะตักเนี่ยก็จะเหมือนกับตักที่เหมือนเป็นคนที่นั่งขัดสมาธินะคือเป็นธรรมชาติของคนทั้งสามฐานท่านผู้ชมจะเห็นว่านะลักษณะคือจะ ไม่อ่อนช้อยนะไม่งดงามหรือว่าไม่เป็นสัดส่วนที่งดงามเหมือนกับพิมพ์ใหญ่อื่นๆนะที่เข้ากับพุทธศิลป์นะในยุคกลางหรือยุคปลายท่านผู้ชมครับ ดูนะครับแล้วก็เรามาสังเกตที่เนื้อนะท่านผู้ชมสังเกตดูเนื้อเนี่ยนะ เนื่องจากเป็นพระยุคต้นนะแล้วก็พระองค์นี้เนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ที่บรรจุไว้ที่วัดระฆังนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า พระที่วัดระฆังเนี่ยก็จะไม่ได้มีการบรรจุลงกรุนะฮะ ซึ่งอกครุฑเศียรบาทได้มีการสร้างบรรจุไว้ทั้งวัดระฆังแล้วก็วัดบางขุนพรหมนะครับแต่ว่าบางขุนพรหมเนี่ยได้เป็นมีการบรรจุลงกรุเพราะฉะนั้นลักษณะเนื้อที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะเนื้อที่เป็นเนื้อนะเนื้อหนึกนะยุคต้นนะครับแล้วก็มีการลงรักปิดทองเนี่ยก็ทำให้ลักษณะองค์พระนี่พิจารณาได้เลยว่าเป็นพระยุคต้นที่มีการลงรักปิดทองเพื่อมีการรักษาเนื้อพระเนี่ยให้คงทนอยู่ แล้วก็สวยงามนะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชมว่าเนื้อพระเนี่ยเห็นไหมครับพอเรามาส่องดูใกล้ๆด้วยกล้อง 10x เนี่ยนะฮะ รอยแยกนะบริเวณผนังเนี่ยจะมากเพราะว่าลักษณะการเค้นนะของเนื้อเนี่ยเวลากดพิมพ์เนี่ยแน่นอนว่าบริเวณพระพักตร์นะครับหรือว่าบริเวณที่มีนูนขึ้นมาเนี่ยเนื้อก็จะดูแน่นมากกว่านะครับท่านผู้ชมดูบริเวณอกเห็นไหมฮะ นะครับจะแน่นขึ้นมานะแล้วเป็นเนื้อหนึกแต่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็พอบริเวณผนังเนี่ยนะครับก็จะมีรอยแยกนะรอยย่นรอยแยกรอยยุบเนี่ยมากกว่านะมากกว่าบริเวณที่เป็นส่วนที่นูนขึ้นมาเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ นะแล้วก็บริเวณผนังด้านนอกก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมเราจะดูรอยนะรอยแยก รอยย่นรอยยุบเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะนะฮะรอยแตกนะท่านผู้ชม เพราะว่าในยุคต้นเนี่ยแน่นอนว่าลักษณะเนื้อของพระเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตาม ธรรมชาติล้วนๆก็คือลักษณะที่เป็น ส่วนผสมที่เป็นซิลิคอนนะเป็นพืชเป็นข้าวเป็นกล้วย เป็นเกสรต่างๆเป็นตะไคร่ ใบเสมา นะฮะเป็น ดอกไม้นะฮะ ดอกบัวนะหรือดอกไม้ต่างๆที่มีคนนำมาถวายสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีและท่านก็ตากแห้งไว้แล้วก็นำมาตำแล้วก็เป็นส่วนผสมนะฮะเพราะนั้นนะครับสังเกตได้ชัดแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูนะเนี่ยคราบลักก็จะมีการลงรักก็สมัยนั้นเนี่ยสมัยยุคต้นเนี่ยการลงรักเนี่ยค่อนข้างจะหนาไหมครับท่านผู้ชม ลงรักจะหนาแล้วตามภาษาช่างที่ลงนะอาจจะฝีมือไม่ละเอียดเพราะนั้นจะเห็นชัดเจนนะว่า ลักษณะ รักนี่ก็จะไม่เรียบนี่เราอาจจะมีการโปะค่อนข้างที่จะหนาไหมครับเห็นได้ชัดเจนเนี่ยธรรมชาติสวยงามฮะและมีการปิดทองเราสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนี่ยเรียกว่างดงามนะตามธรรมชาติที่หาดูได้ยากนะฮะท่านผู้ชมเรามาพิจารณาดูด้านหลังองค์พระด้วยกล้อง 10x นะครับท่านผู้ชมครับพอเราดูด้วยกล้อง 10x เราจะเห็นเลยครับว่าลักษณะคือ เนื้อนะเนื้อส่วนที่ไม่ได้โดน ทองปิดนะฮะจะเป็นเนื้อหนึกนะท่านผู้ชมไหมครับเนื้อหนึกเรียกว่าพระรุ่นแรกนะฮะ เป็นเนื้อหนึกที่เราจะเห็นนะเรียกว่าความหลากหลายของมวลสารแต่ว่าเราก็แยกแยะไม่ออกเนื่องจากว่า เวลาท่านทำเนี่ยคือเกิดจากการ นะฮะทุกอย่างที่เป็นมวลสารที่เป็นซิลิคอนหรือเป็นพืชเนี่ย เอามาตากแห้งแล้วตำนะฮะแล้วก็จะมาบดนะแล้วก็จะมา ใช้ สารละลายก็อย่างเช่นว่าน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะท่านผู้ชมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมแล้วก็จะมีรอยยุบรอยย่นเนี่ยนะฮะเรียกว่าตามหลักการนะฮะของทางวิทยาศาสตร์นะของเนื้อพระสมเด็จเนี่ยชัดเจนนะแล้วก็เรามาดูพิจารณาดูนะฮะ คือถ้าไม่มีทองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะเป็นรอย ยุบรอยย่นนะฮะ เป็นรูเล็กๆพรุนเนี่ยไปทั่วองค์เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะเนี่ย นะก็จุดนี้เนี่ยก็ทำให้เรา บางทีไม่สามารถเห็นมวลสารต่างๆได้ชัดเจนเห็นไหม นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแต่ว่าลักษณะทองที่เราพิจารณาดูนะฮะก็คือ ลักษณะทองเนี่ยก็จะยุบไปตามนะฮะเท่าที่เหลืออยู่เนี่ยผิวทองเนี่ย ก็ยุบไปตามเนื้อพระนะซึ่งจะธรรมชาติงดงามมากนะ เนื้อพระองค์นี้ถ้าพิจารณาดูแล้วก็ดูไม่ยากนะท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะสวยงามชัดเจนมาดูด้านข้างขององค์พระนะก็จะทำให้เราได้เห็นนะเห็นมวลสารบ้างเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ นะฮะเราจะเห็นว่า ลักษณะรอยยุบที่ยุบลงไปเนี่ย นะส่วนไหนที่เป็นคือเวลารอยตัดแล้วเนี่ยนะฮะบางทีส่วนที่เป็นเม็ดเป็นอะไรก็ตามก็จะหลุด ไปตามรอยตัดเนี่ยเยอะนะก็จะทำให้เห็น นะเห็นร่องนะที่ยุบตัวลงไปเนี่ยนะที่มวลสารต่างๆหลุดไปเนี่ย นะแล้วก็รอยยุบเพิ่มเนี่ยก็จะมากขึ้นแล้วก็จะมีลักษณะคราบต่างๆเข้าไปจับนี่ก็จะเป็นรอยสีดำเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยรอยฝุ่นรอยอะไรก็ตามเข้าไป แล้วลักษณะรอยแยกนะฮะรอยยุบรอยย่นเนี่ย นะครับทำให้เห็นลักษณะของเนื้อเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าด้านข้างนี่ครับ ทองหรือว่ารักหรือว่าทองก็มักจะรักหรือทองก็จะหลุดไปร่อนไปได้ง่ายนะฮะเนี่ยเรียกว่าสวยงามนะท่านผู้ชมด้านข้างองค์พระนะฮะ เราเห็นด้านข้างเนี่ยลักษณะ ยุคต้นเนี่ยฮะ ลักษณะของพระเกศเนี่ยจะคล้ายๆกับนะ ยุคหลังนะที่เป็นพุทธศิลป์สุโขทัยนะฮะเรียกว่าสวยงามนะท่านผู้ชมดูนะครับด้านข้างพระนี่ก็ ดูแล้วก็มีเสน่ห์สวยงามมากนะครับนี่นะครับ เมื่อเราพิจารณาด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะท่านผู้ชมครับเราเห็นว่าเนี่ยเป็นเนื้อหนึกนะเรียกว่าเป็นพระยุคต้นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนคือมีส่วนผสมของ ปูนเปลือกหอยเนี่ยนะน่าจะไม่เยอะนะฮะคือถ้าเราไป นะ เราไปสแกนนะด้วยเครื่องสแกนนะตรวจมวลสารเนี่ยท่านผู้ชมครับเราจะเห็นเลยว่านะฮะเนื้อนี่จะเป็นซิลิคอนในจำนวนมากเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหนึกเป็นก้อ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 นทั่วนะบริเวณในบริเวณใบหน้าหรือบริเวณพระพักตร์นะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วเรามาดูว่านะรอยแยกต่างๆนะฮะ เนื้อรักนี่ก็จะซึมลงไปชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมผนังเราก็จะเห็นนะคือรอยกดรอยเค้นเนี่ยน้อยนะมากกว่าบริเวณรูเนี่ยจะเห็นนะเห็นไหมครับเนื้อยุบลงไป นะยุบย่นแล้วก็บางส่วนที่เป็นรอยแยกนะฮะถึงแม้ว่าจะปิด ลักษณะลงรักแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีรอยแยกเนื่องจากว่า ลักษณะการแห้งนะการแห้งบางส่วนก็แห้งเร็วบางส่วนก็แห้งช้านะถ้าแห้งเร็วเนี่ย แล้วเป็น เนื้อที่เป็นบริเวณอ่อนกว่าเนี่ยก็จะแยกตัวเห็นได้ชัดแต่ว่า ลักษณะ ลักเนี่ยนะฮะก็จะ ยุบลงไปนะลงไป เชื่อมรอยแยกเห็นไหมท่านผู้ชมสวยงามแล้วก็สีลักเนี่ยที่ยังเป็นสีดำอยู่ส่วนหนึ่งที่ลงหนานะแล้วก็ส่วนที่บางลงไปเนี่ยก็เราก็เห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มชัดเจนนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีเห็นไหมฮะอาจจะมวลสารบางส่วนบริเวณนี้อย่างเช่นนี่คือพระกำแพงที่เราพอเห็นได้นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับแล้วก็ทองนะลักษณะ นะทองแผ่นนะที่ปิดอยู่และยังค้างอยู่เนี่ยเรายังสังเกตเห็นได้ครับท่านผู้ชมนะครับก็ยังลักษณะความหนึบของเนื้อเนี่ยก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะ แล้วก็จะมีมวลสารอื่นๆบริเวณนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมจะมี สีเขียวอ่อนๆขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะแล้วก็สันนิษฐานน่าจะเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโปงนะที่เราในตามตำราที่เรียกกันนะฮะ ลักษณะเนื้อลักที่เป็นหนาเป็นแผ่นเนี่ยนะก็จะมีสีอื่นๆเนี่ยเข้ามาปนเพราะว่าลักเนี่ยเวลาจะเป็นสีดำเนี่ยไม่ใช่ว่าผสมด้วยนะลักต่างหลายส่วนเพราะฉะนั้นพอเราใช้กล้องขยายเนี่ยก็จะเห็นนะมวลสารต่างๆนะหรือว่าสารต่างๆที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ ก็คือจะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยได้นะได้หลากหลายเห็นไหมครับสวยงามงดงามมากนะฮะซึ่ง ลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมว่าถ้าจะเลียนแบบก็น่าจะยากนะฮะเนี่ยนะครับ นับว่าพระสมเด็จพิมพ์อกครุฑเศียรบาตรเป็นพระที่ ควรค่าแก่การ มีไว้บูชาและสะสมนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่นำมาทำพระนะก็ล้วน ได้มาจาก ความศรัทธานะของพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใส ในสมเด็จพระโตพรหมรังสีนะได้นำมาถวาย และรวมถึงพิมพ์ และแม่พิมพ์นะครับก็เป็นความตั้งใจของสมเด็จพระโตพรหมรังสีที่ได้นะครับดำเนินการด้วยตนเองนะฮะ ซึ่งเป็นพระยุคต้นเนี่ยนะเป็นพระที่ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับเนื้อหานั้นธรรมชาติเรียกว่างดงามตามธรรมชาตินะหรือว่าตามเอกลักษณ์ของ พระเครื่องของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นอย่างยิ่งนะครับ อาจารย์ม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ม้าได้นำคลิปดีๆมาเสนอท่านผู้ชมนะครับวันนี้อาจารย์ม้าต้องขอบคุณและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ